โอเค สวัสดีครับทุกคน วันนี้เราก็อยู่กับเซิร์ฟ ZKPVP นะครับ เป็นแนวฟาร์มผสมเซตเติมนะ อ่ะ อันนี้ผมก็อ่านจากชื่อกลุ่มเลยนะครับ โอเค มา เรามาเริ่มกันจากกิจกรรมแชร์ 5 กลุ่มกันก่อนเลยนะ basic basic นะครับ เซิร์ฟนี้แชร์ 5 กลุ่มเพื่อนๆจะได้รับฟรีทันที 3,000 GC ตัวละครถาวร 1 ตัว แล้วก็กระเป๋าแชร์ 1 ใบ ระเบิดบอสอีก 10 ลูกนะครับ ก็เซิร์ฟเป็นแนวฟาร์มเนาะ ก็จะมีเป็นระเบิดบอสให้นะครับสำหรับคนที่แชร์กลุ่มนะครับ แล้วก็ใครที่มาเป็น clan ก็จะได้ตัวคาเนกิถาวร1ตัว ticket 5 ใบ ระเบิดบอสอีก 20 ลูก แล้วก็ GC 3,000 นะครับ นี่นะ มาเป็น clan ก็ไปโพสต์ลงกลุ่มได้เลยนะครับ เขาไม่ได้กำหนดจำนวนนะว่ากี่คนนะครับ ยังไงก็ลองสอบถามแอดมินดูนะครับผม โอเค มาต่อกันที่ไอเทมฟาร์มเลยแล้วกันนะครับ นี่นะไอเทมฟาร์มก็อย่างที่ผมบอกเลยนะเพื่อนๆ มันเป็นแนวฟาร์มผสมเติมก็จะมีของให้เพื่อนๆฟาร์มเยอะแยะเลยนะครับ ตามรูปนะ มี ticket มีเซต มีอาวุธอะไรให้ครบนะครับ ของก็จะเป็นเลเวลนั่นเองนะครับเซิร์ฟนี้นะ อ่ะ โอเคครับ ต่อมาก็จะเป็นโปรโมชั่นและโปรโมชั่นนี้ก็จะมีเติม 50 ได้เป็นตั๋วสุ่มกาชาปองนะครับ แล้วก็ระเบิดเสกบอสนะครับ ส่วนเซตเนี่ยจะไปสตาร์ทที่เซต500 นะครับ แล้วก็เซตพันเลยนี่พันเป็น assassin นะครับ ตัวละครก็จะมี 2 ราคานะครับ ตัว 50 แล้วก็โดดไปอีกตัว <coughs> อีกทีเป็นตัวพันเลยนะครับ ตัวพันมิคุเนาะ โอเค ประมาณนี้ครับผมสำหรับรายละเอียดเซิร์ฟเวอร์ ZKPVP นะ อ่ะ ใครสนใจลิงก์กลุ่มอยู่ใต้คลิปนะ เดี๋ยวเราไปดูในเกมกันเลยครับ โอเคมาครับ เวล7เวล7เว้ยเวล7ดิวะ
ระวังครับผม
เฮ้ย ไปไหนครับ ตาย โอ้อิ่มแล้วนี่ หายากจริงๆว่ะ ขออนุญาตได้ไหมล่ะ เอ้ยกูติดเฮียกูต้องรู้ก่อน ไปก่อนครับ อิ่มอิ่ม ค่อยเล่น โอ้โห 6.5 อันนี้มันคือ 6.5 นี่หว่า โอเค <coughs> ผมไป7ต่อนะ เรายืนที่7โอเคป่ะทุกคน เบสเซตเรายืนที่7 Let's go เดี๋ยวผมเก็บแต่เวล7ด้วยมา ศัตรู ศัตรูไปไหนหมด Enemy
พี่มีคนพี่
สวยแล้วไปตามเลย ตามเลยครับ สวยครับ <coughs> ไม่เอาเราเกือบตาย บนต่อบนต่อ ตาย เยอะจ้ะนะเยอะจ้ะนะ ลงไปก่อนครับ ตาย ตายอีก แตกสองแล้วเนาะ ตายแตกสามเยี่ยมเจ็ดระเบิดเต็มเลย <coughs> ขอแป๊บขอแป๊บ โอเคชั้นสองปล่อยไปก่อน ตาย โอ้ยชิบหายแล้ว เจ็ดหายหมดเลยครับ โอ้จบ เอ้ยซองอะไรวะ
You want a piece of me?
ทีมงานเรามาหน่อยดิ เนี่ยเราซัดเวล7แตกไปอย่างเยอะทีมงาน where you รอแป๊บเข้าหลังให้ รอแป๊บ เหี้ยเกือบตาย ตาย จะแตกหนึ่ง ตายอีก ทำเกมให้อยู่ทำเกมให้อยู่ เหี้ยเจ็ดมาหลังวะ เคลียร์ของก่อน เจ็ดมาอีกสอง โอ้โหกูแตกไอ้เหี้ยเจ็ดมาเยอะจัด โอ้โหมาสามเลยมา เดี๋ยวโซโล่ดีกว่าครับ ไอ้บอยอยากเชื่อสายตาว่าภาพตรงหน้าสิเป็นความจริง <coughs> มา โอ้โหกูเห็นละ
เพื่อนเพื่อนเพื่อนหลังเพื่อนหลัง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 
โอเค
ฝั่งนี้อยู่ฝั่งนี้
3ตัวเลยอ่ะ กูจะ crazy แตกหนึ่ง ไม่มาเว้ย ไม่มาจริงเลย ถือว่าเยอะอยู่นะ ไม่รู้จะสู้ไงเหมือนกันครับ แต่เดี๋ยวลอง ค่อยๆเล่นแล้วกัน solo solo ชิวๆครับ สุดท้ายแล้วเราจะเป็นคนรัก เป็นแค่คนรู้จัก แตกเว้ยจะแตก โอ้ยเห็นแล้วเอ้ยเฮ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 ้ยเบาเบาครับ เบาเฮียเบา อย่าเบิ้ลกันเหรอ มาดิกูสวน กูสวนครับ <coughs> สุดท้ายแล้วเราจะเป็นคนรักเป็นแค่คนรู้จัก เอ้ยกูเห็นแล้วแม่งเล็งกูอยู่ไอ้เหี้ย ไม่ได้นะ
โอ้เพื่อนตั้งโล่อย่าเพิ่งดิ
ไปมานะ
รอ เพื่อนตั้งโล่
น่าจะสู้ยากกว่าทุกคนแป๊บนึง ไปไหนก็โดนยิง
มาแล้วเพื่อน หลังเสาหลังเสา
เยอะนะ
เออนัวกันเองบ้าง มากูมาละ ยากอ่ะทุกคน ไม่น่าโซโล่เลยกู ตายอุ้ยระเบิด ยังรอดอยู่มา คนเดียวเฮียโหขอเลขอย่างนี้นะทุกคน <coughs> ไม่งั้นเดี๋ยวผมตุยเย่ครับ มันจิ้มผมแป๊บเดียวหลับ ค่อยรวบค่อยๆรวบ เห็นปะวะ ถ้าไม่เห็นนี่คือเฟี้ยวนะ รอรวบครับ
ไอ้เพื่อนเรามาเล่นหนึ่งกันดีกว่าเพื่อน เซตเดอร์จะเล่นในเอเนี่ย
ฮะ
ไม่ไหวหรอกข้างในเยอะเกิน
ใช่พวกเขาแม่งโคตรเยอะเลย
แตก
อืม
กูตัดเรื่อยๆครับ
ทำมา
ผมต้องไปฟาร์มใหม่กันนะ
แตกเจระเบิด อุ้ย สองตัว สองตัวอดนะ <laughs> สองตัวอดนะไม่เอาไม่เอาวายวาย ไม่ได้อดครับอดไม่ได้ไม่ได้สองตัวไม่ให้จริงๆ ตาย เจอแตกอีกหนึ่งครับ <laughs> ไม่ได้นะต้องคนเดียวนะครับเฮ้ย โหเจ็ดหายหมดเลย ไอ้ยา โอ้ ไปมืด sorry ล่วงหน้าเลยว่ะทุกคนเอ้า ไอ้นี่ใครนี่ โอ้โหเป็นร้อยเลยพี่โอ้ยไม่เอา กูเข้าโซนก่อน <coughs> sorry ครับ ต้องเข้าใจผมด้วยนะ กูคนเดียว เก็บได้ไม่เต็มที่นะถ้าเก็บได้เต็มที่ก็อาจจะตุยไงไม่อยากตุย เล่นมาสักพักละเดี๋ยวจะไปแล้วด้วยครับ
ล็อกกี้ ล็อกกี้โนปืนกลเหงาครับพี่ลงไปส่งหน่อย
มา ดูโอ ล็อกกี้อะไรไม่เอานะเอาเนี้ยแหละ แล้วพวกเองจะไปก็ไปเลยแต่ขอก่อนได้ไหมล่ะตอนเนี้ย นี่กูเห็นละ
ล็อกกี้โนคนครับไปไหนพี่
เล่นสไนไม่เป็นครับ
โดดไปเด เหี้ยเอ้ย มาน้อง เยอะเยอะ ตายหนึ่ง เอ้ยเดี๋ยวนะทุกคนตี้มันหายไปไหนวะ โอ้เหี้ยกูเห็นละ ไอ้สัตว์ พวกแม่งเยอะจัดเลยเหี้ย เห็นแล้วครับไม่น่าเลยไม่น่าถามหา ถึงเวลาเดี๋ยวก็ไม้เห็นนี่ว่า <laughs> เย้ ขอเหอะ เกือบเคลียร์ได้แล้วรอบนั้น ขอได้ไหมก่อนไปเนี่ยจะไปแล้ว ขอเธอกูขอเธอ ถึกไว้น้องถึกไว้
เหี้ยโง่
อ้าว จบ ตายหนึ่ง นี่หลังมานี่หว่า กูว่าละ ตายหนึ่ง มาดิ เฮ้ยใจเย็นครับเบา โอ้โหโดนซองโอเคจบโอเคเรามาสุ่มกาชาครับก่อนไป จัดกันสักหน่อยทุกคน ชิวๆครับ เต็มที่แล้ว PVP ไม่ได้แย่นะก็รวบได้เยอะอยู่ครับมา แต่ว่าเรื่องดวงอ่ะ ผมยังไม่เคยแย่ดิ เอ้ยไอ้เหี้ยกูโดน LS นี้ยิงนี่หว่าโอ้โห แม่งจัดมาตอกย้ำ เอ้าใช่วะเนี่ย โหจบไม่ใช่ แล้วกูโดนอะไรยิงวะช่างมันมาต่อครับ จะได้แต่ 6.5 เวล 9 กูอะเนี่ยตัวละครเวล 10 เนี่ยจัดให้กูดิเอ้ย มีด วิว 13ว้ายบอกแล้วครับเรื่องดวงอะ เรื่องดวงมันในนี่จริงๆครับทุกคนมันไม่เคยที่จะแย่ เฮียมาเด้ โอ้โหเริ่มเกลือแล้วไม่น่าแอคเลยเรา ส่วนมากมันออกแต่ 6.5 กับเวล 7 นี่เอง <coughs> โอเคเดี๋ยวผมสุ่มให้หมดเลยนะครับมันก็ประมาณนี้แหละ น่าจะไม่ออกอะไรดีๆให้เห็นละหรือเปล่า เฮ้เจอสเต็ปกดหลอกไอสัตว์ ว่าแล้วไอ้เหี้ยดวง หมดแล้วมั้งเนี่ยดวงจะตาผม <coughs> โอเคหมดแล้วครับ พูดว่าไงดีเรียกว่าดวงดีไหมมันก็ไม่หรอกนะมันออกแค่ชิ้นเดียวเนาะทุกคนแต่ก็เป็นชิ้นที่แบบเวลเยอะด้วยซะด้วยดิมันก็ เรียกว่าดวงดีได้อยู่ละมั้งโอเคประมาณนี้ครับ เดี๋ยวผม อยากเล่นอีกสักนิดว่ะมาดิ ไอ้หนุ่มเนี่ยมายืนดูอะไร เองมาดูอะไรพ่อหนุ่มโกนเปล่า ขำๆเนี่ย เอ้าเฮียโอเคช่างมัน ไปแล้วครับ